หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด พระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่สามข้อยี่สิบสองเพราะเหตุพระเมตตาของพระเยโฮวาห์เราจึงไม่สูญสิ้นไป เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความสัตย์ซื่อของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก และจากหนังสือสู่หลักชัยหน้าเก้าสิบหกย่อหน้าสี่บอกว่า จะดีกว่าสักเพียงใดที่จะเข้าใกล้พระเจ้าเพื่อว่าแสงอันบริสุทธิ์จากพระวจนะของพระองค์จะรักษาบาดแผลซึ่งความบาปได้สร้างไว้กับคนคนนั้น ยิ่งเราเข้าใกล้พระเจ้ามากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้นเพราะซาตานเกลียดและกลัวการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า จงเข้าใกล้พระเจ้าทำยังไงถึงจะเข้าใกล้พระองค์ได้ ก็โดยการตรวจตราหัวใจของท่านเองอย่างจริงจังเป็นการส่วนตัวพึ่งพิงพระเจ้าด้วยใจถ่อมเหมือนเด็กคนหนึ่งให้พระเยซูรับรู้ความอ่อนแอทั้งหมดที่ท่านมีและสารภาพบาปทั้งหมด จงเข้าใกล้พระองค์ด้วยการอธิษฐานภาวนาและการอ่านพระวจนะของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงสถิตอยู่ใกล้ท่านพระองค์ทรงยกธงชัยขึ้นต่อสู้กับศัตรูเพื่อท่านให้เรากล้าหาญเถิดเพราะศัตรูไม่สามารถฝ่าธงชัยผืนนี้ไปได้ สดุดีบทที่สามสิบสองข้อแปด เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่ พระทรงมีพระเมตตาใหญ่หลวงดังห่วงน้ำกว้างใหญ่ไพศาล การุณาก็มีเหลือประมาณจะหาที่เปรียบปรานไม่มี ทรงยินดีต้อนรับคนชั่วช้ายิ่งกว่าสิ่งใดในโลกนี้ พระเยซูทรงเมตตาปราณีจึงไว้ชีวิตเพื่อพวกเรา อันความรักของพระนั้นมากมายเกินมนุษย์จะประมาณได้ น้ำพระทัยพระองค์นั้นมากมายเหลือหลายเลิศล้นพ้นประมาณ ถ้าเรารักและเชื่อฟังพระองค์ก็จงทำตามพระสั่งสอน แล้วชีวิตเราจะได้พระพรนิรันดรสุขสันต์เปรมปรี เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์โปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์เข้าใจพระวจนะของพระองค์เพราะการเข้าถึงพระวจนะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ชื่นใจกับการสถิตอยู่ของพระองค์โปรดเติมจิตใจของข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์ และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ยี่สิบเก้า สิงหาคม คำสั่งสอนจากสถานบริสุทธิ์ในสวรรค์ ก็ให้เราเข้ามาใกล้ด้วยใจจริง ด้วยความเชื่ออันเต็มเปี่ยม มีใจที่ถูกประพรมชำระพ้นจากการวินิจฉัยผิดและชอบที่ชั่วร้าย และมีกายล้างชำระด้วยน้ำอันใสบริสุทธิ์ ฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบสอง นี่แน่ มีท่านผู้หนึ่งเหมือนบุตรมนุษย์มาพร้อมกับบรรดาเมฆของสวรรค์ และท่านมาหาผู้เจริญด้วยวัยวุฒินั้น มีคนนำท่านมาเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ดาเนียลบทที่เจ็ดข้อสิบสาม สิบสี่ การเสด็จมาของพระคริสต์อธิบายไว้ในที่นี้ไม่ใช่การเสด็จมาครั้งที่สอง พระองค์เสด็จเข้าเฝ้าผู้เจริญด้วยวัยวุฒิ วงเล็บเปิดพระเจ้าวงเล็บปิดในสวรรค์เพื่อรับอำนาจการปกครองและเกียรติยศ และราชอาณาจักรซึ่งจะทรงมอบให้พระองค์เมื่อราชกิจทำการหน้าที่คนกลางสิ้นสุดลง การเสด็จมาครั้งนี้ซึ่งไม่ใช่การเสด็จกลับมาในโลกครั้งที่สองได้พยากรณ์ไว้ว่าเกิดขึ้นเมื่อสิ้นสุดคำพยากรณ์ สองพันสามร้อย วันในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ มหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ของเราเสด็จมาพร้อมกับเหล่าทูตสวรรค์เพื่อเข้าไปยังอภิสุทธสถาน และณที่นั่นพระองค์ทรงปรากฏต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า เพื่อทรงทำหน้าที่พิจารณาตรวจสอบวงเล็บเปิดสืบสวนวงเล็บปิดและเพื่อลบมลทินแก่ทุกคนซึ่งมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เรามองเห็นความจำเป็นในการดื่มจากน้ำพุแห่งชีวิตเป็นสายธารที่มีความบริสุทธิ์ทำให้สดชื่นและรักษาเรา และทำให้ทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราได้รับความสดชื่นด้วย โอ้ถ้าเพียงแต่จิตใจถูกทำให้ยอมจำนนต่อพระวิญญาณของพระเจ้า ถ้าดวงตาของเรามุ่งมั่นต่อสง่าราศีของพระเจ้าเพียงประการเดียว ความสว่างจากสวรรค์จะหลั่งไหลลงมาสู่จิตวิญญาณอย่างท่วมท้น พระองค์ผู้ตรัสในวิถีที่ไม่มีมนุษย์ใดเคยพูดเช่นนั้นมาก่อน ทรงเป็นผู้สอนบนแผ่นดินโลก และหลังจากการฟื้นคืนพระชน พระองค์ก็ยังทรงเป็นผู้สอนแด่สาวกผู้เปล่าเปลี่ยวและผิดหวังที่กำลังเดินทางไปเอมมาอุส และแก่บรรดาผู้ชุมนุมกันในห้องชั้นบน พระองค์ทรงเปิดพระคัมภีร์ให้พวกเขาเข้าใจถึงสิ่งที่กล่าวถึงพระองค์เอง และเป็นเหตุทำให้จิตใจของพวกเขาผูกพันกับความบริสุทธิ์ ความหวังและความชื่นชมยินดีใหม่ที่บริสุทธิ์ จากอภิสุทธิสถานวงเล็บเปิดห้องบริสุทธิ์ที่สุดวงเล็บปิดมีบทสั่งสอนที่สำคัญยิ่งใหญ่ บรรดาทูตของพระเจ้าสื่อสารไปยังมนุษย์ให้รู้จักหน้าที่ของพระคริสต์ในสถานศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ได้ติดตามพระองค์เข้าไปยังอภิสุทธิสถานอย่างที่ควรทำ พระคริสต์และทูตสวรรค์ทำงานในจิตใจของบุตรมนุษย์ทั้งหลาย คริสตจักรเบื้องบนรวมเข้ากับคริสตจักรเบื้องล่าง กำลังทำสงครามสู้รบบนโลกอย่างเต็มที่ จิตวิญญาณบนแผ่นดินโลกจะต้องได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ให้ประสานสอดคล้องกับการชำระสถานศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์ของพระคริสต์ ขณะนี้ประชากรของพระเจ้าจะต้องจ้องมองไปยังสถานบริสุทธิ์บนสวรรค์อย่างไม่ลดละ ที่ซึ่ง มหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ของเรากำลังแก้ต่างให้แก่ประชากรของพระองค์ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตของข้า ถ้าพระองค์เห็นคุณค่าของชีวิตข้าพระองค์มากขนาดนั้นที่จะยอมสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตข้า ข้าพระองค์ก็จะน้อมรับ ข้าจะมอบชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงความอ่อนแอของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ใช้เวลาให้ชอบธรรม ทูลอ้อนวอนพระเจ้า อยู่กับพระทุกคำเช้า และเฝ้าอ่านพระคำ เพียรผูกมิตรกับคริสเตียน ช่วยผู้จิตอ่อนแอ สิ่งเหล่านี้ควรทำแน่ จะ เป็นพรแก่เรา ใช้เวลาให้ชอบธรรม เพราะโลกเราวุ่นวาย ใช้เวลาให้มากไว้ อยู่ชิดไกลพระองค์ มองดูพระเยซูเจ้า เราเป็นเช่นพระองค์ จะเป็นตามพระประสงค์ คงประจักษ์ไม่นาน ใช้เวลาให้ชอบธรรม ให้ พระนำทางไป แม้สิ่งใดเกิดขึ้นใส อย่าเดินนำพระไป ไม่ว่าทุกข์หรือสุขสัน จง ตามพระท่านไป มององค์พระเยซู ไว้ วางใจในพระองค์